สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาอีกแล้ว แต่หนูขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเนื้อเนื้อเรื่องอื่นๆบ้างเนาะ หัวข้ออื่นๆบ้างนะ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันวันนี้นะ อยากนำเสนอของ Facebook ค่ะ เป็นยอดแชร์ของ Facebook นะสำหรับใครที่อยากเปิดการมองเห็นหรืออยากได้ engagement ของตัวเองเนาะ ก็สามารถดูตามหนูไปได้เลยนะ ขออนุญาตพาไปที่หน้าเว็บเลยค่ะ หน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้เช่นเคยนะ และสำหรับใครที่ดูหนูเป็นคลิปแรกนะ หนูขออนุญาตทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปใต้โพสต์และใต้คอมเมนต์สมัครไปพร้อมกับหนูได้เลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังแจกโปรโมชั่นอยู่เนาะสำหรับผู้ผู้สมัครสมาชิกใหม่เนาะเขาจะแถมยอดไลค์ยอดโพสต์ยอดแชร์ให้ด้วยนะ สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะ กดยืนยันฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ แล้วก็กดสมัครใช้งานค่ะ และมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้ว อยากลงทะเบียนผ่านบัญชี Google ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะสำหรับหนูหนูมี user อยู่แล้วหนูขออนุญาตกลับไปใช้ user ตัวเอง เพื่อเป็นการทดลองให้พี่ๆดูนะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ถ้าได้ user มาแล้วได้รหัสผ่านมาแล้วมาลงชื่อใช้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ไปที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะ หน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะ มีหลายแอปพลิเคชันให้เลือกมากมาย แต่วันนี้เราอยู่กันที่ Facebook คลิกไปที่ Facebook เลยค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ วันนี้หนูจะแชร์โพสต์ให้พี่ๆดูเนาะอ่านี่ค่ะเลือกแชร์โพสต์เนาะ แล้วก็มาเลือกบริการอีกทีหนึ่งค่ะ บริการมีให้เลือกมากมายเช่นเคย แต่วันนี้หนูลองเป็นตัวแรกให้พี่ๆดูก่อนเนาะ เพื่อจะเข้าใจกันง่ายๆเนาะ อ่าลิงก์ตรงนี้ให้เรากลับไปที่ต้นโพสต์ของเราค่ะ กดแชร์มาได้เลย คัดลอกลิงก์นะ แล้วก็กดไปที่หน้าเว็บค่ะ กับ แล้วก็วางได้เลยนะ วันนี้หนูจะใส่สักหนึ่งร้อยแชร์นะ ให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะ ราคาถูกมากๆเลยสำหรับยอดแชร์ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าจริงๆเลย กดสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นแถบสีเขียวตรงนี้แสดงว่าเว็บได้รับคำสั่งซื้อของเราแล้วเป็นที่เรียบร้อย และถ้าหากใครยังไม่มั่นใจว่าออเดอร์ถูกสั่งซื้อไปแล้วหรือยังไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ประวัติการสั่งซื้อก็จะขึ้นเป็นอันนี้เลยนะออเดอร์เลขออเดอร์เรา แล้วก็เลขออเดอร์เรา รายการแรกจะเป็นของเราที่เราสั่งไป สถานะคือรอดำเนินการอยู่จะมีวันที่คอยบอกนะคะเอาต่อไปหนูขอแนะนำเป็นช่องบริการเติมเงินค่ะ บริการเติมเงินจะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางนะคะ มี True Money Wallet ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ ซองเปา Wallet ค่ะ คริปโต แล้วก็ชิวเพย์นะ ใส่ยอดเงินแล้วก็กดจ่ายเงินตรงนี้ได้เลยค่ะ และถ้าหากใครนะคะ อยากแนะนำเพื่อนไปที่แนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ แนะนำเพื่อนของเรากดคัดลอกลิงก์ของพี่ๆนะ ส่งให้เพื่อนๆได้เลย ถ้าหากเพื่อนๆพี่นะ คลิกสมัครใช้งานผ่านลิงก์ของพี่ๆ พี่ๆก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น เพิ่มไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ คลิกกี่คนก็ได้เพิ่มไปเลยนะ เพิ่มเรื่อยๆไปเลย ได้ยอดปั๊มยอดไลค์แล้วยังได้ค่าคอมมิชชั่นอีกต่างหากเนาะ อ่าและสำหรับใครที่อยากต้องการความช่วยเหลือนะคะ ไปที่ตัวช่วยเหลือได้เลยค่ะ กดแก้กดหัวข้อตรงนี้ได้เลย แจ้งแก้แก้แจ้งปัญหาตรงนี้ขออภัยค่ะ แจ้งปัญหาตรงนี้ได้เลยนะว่าติดขัดปัญหาอะไร เลขออเดอร์ข้างต้นที่หนูบอกให้พี่ๆจำไว้พี่ๆเอามาใส่ตรงนี้ได้เลย ถ้าหากพี่ๆจำไม่ได้ไปที่ประวัติการสั่งซื้อใหม่อีกรอบนึงนะ แล้วก็ copy เลขออเดอร์แรกมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ช่องข้อความเราอยากพิมพ์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็แนบไฟล์ได้ด้วย สุดท้ายกดส่งตัวค่ะ แล้วมีอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการติดต่อหรือขอความช่วยเหลือนะ ก็คือช่องทางไลน์ค่ะ คลิกได้ทั้งสองอันเลยเลยนะ พอคลิกเข้าไปแล้วก็จะเป็นช่องทางไลน์ของทางเว็บนะคะ มีแอดมินคอยตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คอยแก้ไขปัญหา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลใจว่าจะไม่มีใครคอยแก้ไขปัญหาให้นะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วหนูขออนุญาตทุกคนกลับไปที่ตัวโพสต์นะคะ ยอดแชร์ตอนนี้อยู่ที่ สาม อยู่เนาะ หนูขออนุญาตกด refresh เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงค่ะ ตอนนี้ยอดแชร์ก็ขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน แถมมาเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วหนูก็คิดว่าทางเว็บก็จะแถมใหม่อีกเรื่อยๆนะคะสำหรับ user ใหม่ แต่สำหรับหนูหนูใช้ทุกวัน เว็บอาจจะชินกับการที่หนูใช้ไปแล้ว <laughs> ก็เลยจำ user หนูได้อาจจะแถมมานิดเดียวเนาะ อ่ะ ใครที่ดูมาตรงนี้แล้วตัดสินใจอยากสมัครจริงๆ อย่างที่บอกไว้ หนูแปะลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิปใต้โพสต์และใต้คอมเมนต์เนาะเอาวันนี้หนูไม่มีอะไรแล้ว ถ้าหากหนูผิดพูดผิดพลาดประการใดหรือติดขัดตรงไหน ขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ ในเรื่องหัวข้ออะไรก็ฝากติดตามด้วยนะ ขอบคุณค่ะ